เราจะมาแจกสลาม
แล้วก็ล้อเลียนชื่อด้วยค่ะ
หลายอันเลย
แล้วก็มา ล้อเลียนชื่อด้วยค่ะ
นี่เป็นสลามอันนี้ แล้วก็อันนี้
สปายล้อเลียนชื่อด้วย
แล้วก็อันนี้
ล้อเลียนชื่อด้วย ล้อเลียนชื่อด้วย
แปลว่าอะไรอ่ะ
ล้อเลียนชื่อ
เจ้าหอมลองล้อให้ดูหน่อยดิ
ก็ว่าคนอื่นชื่อนู้นชื่อนี้ไง
เอ๊ะแค่ชีพลิงเนาะน่าเกลียดมากจังน่าแบบแย่น่าจะอ้วกอ่ะ จะอ้วกอ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อยจัสมิน เราไม่ได้ช่อง โค้กแอน ทีวีนะ เราชื่อ Jasmine and Sen TV
นี่มาล้อเลียนชื่อเลยเหรอเนี่ย มาล้อเลียนชื่อช่องเจ้าของช่องอีก
เราไม่ได้ชื่อไอ้นั้นนะครับ เราไม่ได้ชื่อ ผมไม่ได้ชื่อโคล่าและคุณ และอังุ่นไม่ได้ชื่อ อังุ่นนะครับ อันนี้อังุ่นเปลี่ยนชื่อแล้วอังุ่นชื่อจัสมิน พี่ชื่อเซน สลัมยืดยืด
แล้วพี่ลิงไปไหนล่ะ
เออว่ะพี่ยังไม่มาเลย
ใช่ไม่รู้ไปไหน พอเวลาหยุด นั่นแหละไม่รู้ไปไหน
เอออยากหาพี่ลิงอ่ะ
อยากไปหาพี่หลิงใช่ไหม
งองแฮ
เวลาวันหยุดนั่นแหละไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ พอเวลาวันเปิดเทอมเฮ้ยไปไม่ได้ แป๊บนึง
เวลาวันเปิดเทอมบางทีก็ไปได้โอ๊ยบางทีก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
น้องสปายเพื่อนจะบอกอะไรเว่
กำลังทำ
เว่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  นี่ ชื่ออะไรแล้วนะ ช่องชื่ออะไรแล้วนะ
ชื่อ Jasmine and Sen TV
แล้วน้องสปายชื่ออะไรล่ะ
เซน
เซน จะสะพายอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
รูปภาพ
อะไรอ่ะเจสมิน
รูปภาพ
รูปภาพอะไร
ก็รูปภาพนี้ไง กำลังทำให้อยู่
ดูถนนของเราดิ
สมมติเพื่อนเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ ชื่ออะไรแล้วนะ
ชื่อจัสมิน
หมายถึงน้องสปายชื่ออะไรแล้วนะ
เซน
เซน สมมุติเซนนั่นแหละเป็นเจ้าชายส่วนเพื่อน เป็นเจ้าหญิงโอเคไหม
โอเค
แล้วก็นี่เพื่อนกำลังทำอะไรรู้ไหม
ก่อสร้าง
ไม่ใช่ก่อสร้างทำรูปภาพ
เลบอกเลย เสร็จแตกเอกแตกเอกตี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  แล้วจะถอดนิ้วให้ดู นี่เราจะถอดนิ้วให้ดูนะจับตาดูดีๆ
นี่นะคะถอดนิ้วค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับถอดนิ้วแบบนี้ครับทำโอเคแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ ก็ซึด นิ้วนี้หายไป นิ้วนี้หายไป
นิ้วนี้หายไปนะคะ
ผมเอานิ้วนี้เนี่ยมาต่อ นิ้ว
นี่ค่ะนิ้วนี้หายไปนะคะ นี่ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ใครเล่นแอป TikTok มั่งบอกหน่อย
พี่จะได้เข้าไปเล่นด้วยนะคะ
ใช่ ก็ไม่ได้ ใครเคยไปทำมาสเตอร์เชฟมั่งพี่เคยทำเลย มาสเตอร์เชฟตูนเนี่ยพี่ได้ถ้วยรางวัล แต่ว่ามันอยู่บ้านพี่อันนี้บ้านย่าพี่ ดูบ้านพี่ ตำส้มตำตำส้มตำ ดูอันนี้ดิ ยืดหยุ่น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  ไปครับ เฮ้ยติดเสื้อเลย
เฮ้ยน้องสปายมันอยู่ใต้ในนี้เนี่ย อันนั้นมันอยู่ในนั้น
เอา
เอาออกได้ไง ออกมาแล้วโอ้โหเป็นพืชได้ใช่ไหม โอ้โหเป็นสลามอ่ะ น้องสปาย
ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
มันอันตรายนะคะสลามมันอยู่นะคะ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมจะกินสลาม นี่คือสลาม นี่ สลาม ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมกินสลามนี่ นี่สลามอุ้ย นี่สลาม
เขากินสลามได้เพราะเขาเป็นสลามนะคะ
ไม่ใช่ครับผมทำมาจากสลามก็นี่ให้เห็นเลย
ขอดูหน่อย อยู่ไหนอะ
กลืนเข้าไปแล้ว
อ้า
ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
พี่เขา ใช้อะไรอย่างนั้นน่ะ ใช้อะไรอย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้ใช้
ระวังตายนะทำมาจากพิษด้วยนะ
จริงเหรอ
ทำมาจากสารด้วยนะ
ไม่เชื่อ
มันไม่ใช่ทำจากขนมนะ
มันทำจากขนมใครเชื่อว่ามันทำมาจากยาพิษหรือว่าขนมคะ คอมเมนต์ได้เลยกดไลค์เลย มันเป็นขนม
ลองกินให้หมดเลย
มันกินได้แค่นี้ เขาบอกว่ากินได้1 วัน ถ้ากินแบบอันนี้เนี่ย2 วัน ไม่นั้นเนี่ยมันจะติด มันจะเป็นมะเร็ง ลำไส้ เดี๋ยวผมจะกินให้ออกไปทั้งอันเลยนะครับห้ามมอง หันไปฝั่งนู้น หันไปฝั่งนู้น เฮ้ยอย่าดู กำลังกินอยู่เนี่ย
นั่น กินปลาม โอ้ยเอาลิ้นติดเลยเหรอ
บอกเลยว่ากินจริง
สลามย้อย
เก็บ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 
โก้นานานาโป้นานานาโป้นานาโป้นานาโป้นานา
ไอบัตป้าทาซิน่าไฮซิโป้นานานา
ทำไมไม่ล้อเลียนแบบน้องๆล่ะทำไมไม่
ใครชื่อข้าวต้ม
ทำไมไม่ล้อเลียน
เราจะท้าคำท้า จะท้าคำท้าน้องโคล่ากับ น้องอะไรรู้ไหมคะน้องอังวูเราจะท้าคำถามกัน ว่าน้องอังวูกับน้องโคล่ากินสลามได้ไหม มาดูกันว่าน้องโคล่ากับน้องอังวูจะเชื่อกันไหม สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย